เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Bijan อันดับ 1 ประเทศไทยชื่อว่า 1ST นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็น fighter สาย burst ที่ damage แรงมากๆเลยนะครับตัวต้นๆของเกมเลยนะที่แบบ burst แรงมากแถมยังเป็นฮีโร่ที่เติมเลนไวอีกด้วยนะครับด้วยที่ ulti เนี่ยสามารถแบบกด 1 ครั้งนะครับไปได้แบบทั่ว map เลยนะทุกคน และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาถามเทคนิคการเล่นของ Bijan อันดับ 1 ของซีซั่นที่ 33 นะครับซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นเกมไวนะครับตัวของ Bijan เนี่ยก็อาจจะชอบเนาะเพราะว่า damage ช่วงต้นเกมเนี่ยแรงมากๆนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Bijan ไปทั้งหมด 1,208 เกมอัตราชนะ 57.3% นะครับเรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Bijan อันดับ 1 กันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงใช้เป็น Onslaught 10 เม็ดนะครับสีม่วง Assassinate 10 เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับพลังแฝงนะครับเขาจะใช้เป็น Curse of Death นั่นเองนะครับ มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็น Broken Spear นะครับ ตามด้วยรองเท้ากัน CC Oni Arm ดาบวีกดาบแดง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกราะเกิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Bijan อันดับ1นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ Maru Shop ร้านบริการเติมเกม RoV ที่ปลอดภัยและคุ้มค่า มีหลายราคาถูกกว่าเติมเอง 5%ใช้แค่เพียง Open ID สะดวกรวดเร็วทันใจ ร้านเปิดมานานกว่า 6 ปี จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไม่มี refund เพจจริงผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คนเท่านั้น สนใจเติมคูปองกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้อยู่กับ Bijan เม็ดส้มแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับชื่อนัวเนี่ยครับอายุ22ปีครับ
เป็น Bijan เม็ดส้มนะ แล้วเกมนี้ส่งมาเป็นเกมตี5เหรอครับ
ที่ห้าครับมากับซานิสเอา combo โหดไป
เป็น combo ที่คู่กับ Bijan แล้วโหดมากเลยใช่ไหมครับซานิสบีแจน
ใช่ครับถ้าซานิสเข้าไปในวง fight ได้ carry นี่ชุดอย่างโหดอ่ะตีแรงจัด
อันนี้ก็เป็น Bijan offlane นะครับ
ซานิส ซานิส carry ไปลิง carry
ซานิส carry นะ โอ้ มาแปลกแนวเลยนะครับ
คนนี้ก็ซานิสอันดับหนึ่งของประเทศครับ
อ๋อ คนนี้นะครับซานิส top 1
ตอนนี้จังหวะนี้ผมก็ up skill สองมาตีให้คนและโดน creep พร้อมกันนะเพื่อจะเราจะได้เวลสองก่อนมันกดเลนปีหน้าเพราะตัวเราแพ้เลนมันต้นเกมเราสู้มันได้
ถ้าเวล2ก่อนก็จะได้เปรียบยีน่าเนาะ
ใช่ครับมีแจนต้นเกมเวลสองก่อนสู้ได้ทุกตัวเลยครับ
แล้วอยากรู้ว่าทำไมชอบเล่น Bijan ครับ
มันเท่มันตีแรงดีครับต้นเกมชอบดีตัวต้นเกมด้วย
ตัวมันตีแรงแล้วก็ burst โหดมากเลยเนาะตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้อันนี้ผมก็เพื่อนมาคอเกมบอกว่าเอาปีจีน่าอันนี้ก็หนีได้เขารู้ตัวก่อน
แล้วอยากรู้ว่าเกมไหนเนี่ยควรที่จะหยิบ Bijan มาเล่นครับ
เกมที่จะมีตัว mage carry ขาตายเยอะๆนะครับกับ offlane ต้องให้เห็นเรา off เอยต้องให้เห็น offlane เขาเกาะครับอันดับแรกเราจะเล่นง่ายด้วย หลักๆก็เห็นแค่ป่า carry mage มันก่อนก็ได้สามตัวหลัก
ส่วนหลักๆแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรเล่น Bijan ไหมเนาะ
ๆใช่ครับ อย่างนี้ก็ปิดได้เห็นไหมครับ ตัวมันดี
ชนแบบโอ้ damage แรงมากนะครับ Bijan นี่เป็นตัวต้นกลางหรือว่า late ครับสำหรับเรา
ผมแนะนำมันไปได้หมดเลยครับ ถ้ามีของนิดนึงอ่ะ มีแค่เจาะเกาะเล็กและโอมิงอาร์มแล้วก็สู้ได้หมดเลย อย่างแรง
โอ้
เกาะเจาะเกาะเล็กมาก่อน แล้วก็ขึ้นรองเท้าเกาะเลยก็ได้ครับจังหวะนี้
อ๋อนี่เป็นสไตล์การออกของเราแล้วครับคือจะขึ้นเป็น
ใช่ครับ น่าจะส่วนตัวผมเลย
อ๋อเอาเจาะเหล็กมาไม่ว่าจะเจอตัวอะไรใน off ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราสู้ได้เลย เห็นไหมยีน่าก็ออกรองเท้ามากันเรา แล้วก็เจาะเข้าอยู่ดีเพราะว่ามี
อ๋อ
skill แล้วก็เจาะก่อน rune เราอีกตีเข้าแน่นอน
อยากจะรู้ว่าเล่น Bijan มาครับมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับ ที่เราพบเจอ
ข้อเสียมันนะครับ มันน่าจะตัวบางแค่นี้แหละครับ ตัวบางช้านิดนึงเวลาโดนโถมมาเราหนีไม่ได้ ไม่ได้ตัวผิว
อ๋อ ตัวไม่พิ้วตัวบางเข้าพลาดก็อาจจะตายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตายตายเลยครับถ้าเข้าพลาดต้องดูจังหวะดีๆด้วยครับก่อนจะเข้า
ต้องดูจังหวะดีๆนะครับนี่เป็นข้อเสียนะข้อดีนะครับ
ข้อดีของมันแรงเติมเลนเร็วครับเติมไฟเร็วอย่างนี้เราเคลียร์เลนล่างแล้วเราไปเติมบนเติมกลางได้เลยเรามี
damage
ulti ด้วยข้อดีของมัน
เคลียร์เสร็จแล้วก็ไปเลยครับอันนี้
อย่างช็อตนี้เห็นไหมผมไปก่อนยีน่า
ขึ้นไปปุ๊บแต่อันนี้ยีน่าเขามีลูอี้เนาะ ถ้า
ใช่ครับ เราต้องไปก่อนเขาก่อน
ไม่ใช่ลูอี้ก็ยีน่าก็ไปไม่ทันครับช็อตนี้ก็คือ
ใช่ครับ
ชนได้มา2ตัวเลยนะครับแล้วเวลาเรามา เล่น Bijan แล้วสไตล์การเล่นของเราเป็นสไตล์ยังไงครับ
ผมชอบเล่นแบบดักทำเลนดักค่ายอย่างเงี้ยครับดักฆ่าตัวบางๆใช่ครับทำเลนไปด้วยเกมนี้ไม่น่าได้ดักเพราะมันเป็นฟินิกซ์
เอาฟินิกมี passive เปิด map
ใช่ครับเราต้องเปิดมันก่อนนะอย่าให้มันได้เห็นเราก่อนถึงจะฆ่ามันได้
ก็จะเป็นสไตล์ดักพุ่มแนวเคลียร์ก่อนเติมก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อธิบาย passive แล้วก็ skill ให้คนดูเข้าใจง่ายหน่อยครับว่าเป็นยังไง skill
passive ของมัน นะครับทุกๆ6วิเราจะตีแรงขึ้นเห็นไหม passive ด้านล่างของเรามันขึ้นแล้วก็ทุบแรงขึ้นแค่นั้นเองง่ายๆครับ
เข้าใจง่ายนะครับ passive
skill หนึ่งมันก็จะทำ damage สองจังหวะพุ่งไปทีหนึ่งแล้วจะมีจังหวะยกทำ damage skill สองของมันก็จะตีสามครั้งได้รับโล่ด้วยโล่กายภาพเราใช้ skill สองสามครั้งคือขึ้นอย่างนั้นง่ายๆครับ
ตี3ครั้งได้โล่นะครับเข้าใจง่าย
ใช่ครับ ได้แค่โล่กายภาพนะครับ
ulti ก็ signature เลยนะครับ
ใช่ครับแน่นอน
ขี่รถชนอันนี้ก็เล่นแรกๆอาจจะบังคับยากนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตัวเฉพาะคนจริงๆครับตัวนี้
เล่นไปเรื่อยๆนะครับก็
ใช่ครับ
มันจะเข้ามือเราด้วย
อย่างนี้ก็ combo ไปทีนึงพลาดไปครับ มันมี flick ด้วย
อันนี้ ulti ครับมันถ้าวิ่งจากบ้านนะครับมันวิ่งไปไกลแค่ไหนครับ
ล่างเลยนะพี่
กว่า ulti จะหมด
ประมาณป้อมเกือบป้อมสองของฝั่งตรงข้ามนะ
เกือบป้อมสองอ๋อ
เกือบถึงบาแหลกได้ครับถ้าวิ่งจากบ้านเรา
โดนไล่ว่ะ
ค่อนข้างไกลนะครับถ้าเกิดมาแล้วอย่างนี้แบบเพื่อนไฟอยู่เนี่ยเรามีโอกาสไปเติมทันด้วยเนาะ
ทันนะครับถ้าเราไปเติมดีๆอ่ะจังหวะดีๆด้วย
นี่อยู่ดัก
ก็สามารถรับเพื่อนเข้าไปได้เดี๋ยวเกมนี้ก็ต้องรอดูนะครับเขาจะ
ดักแน่นอน
combo กับซานิสนะอันนี้ก็
มีให้เห็นครับเกมนี้มีให้ได้ชม combo ซานิส
สูสีนะครับมาถึงฮีโร่ชนะทางแพ้ทางนะครับมีตัวอะไรบ้างครับที่ส่วนตัวเราเลยอยากเจอกับ
คิด เห็นเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ไหม
ไม่อยากเจอใช่
ต้องเข้าไป
ส่วนตัวที่ไม่อยากเจอฟอร์เรนยีน่าสกัดตัวแพ้ทางใน offlane จริงๆ
เนี่ย ยิงให้มันรอด เพราะว่า ทีเราเบรกนะ
ฟอร์เรนยีน่าสกัด
ฟอร์เรนยีน่าสกัด3ตัวหลักๆตัวถึกๆและมี damage ตัวนี้มันจะแพ้บีเจนอะเอ้ยบีเจนแพ้มันอะ
ขี่มาชนในป้อมนี้
อย่างนี้ก็ combo ไปเช่นนี้เขารู้ทัน
ได้คนพวกนี้
อ๋อ
แล้วก็มาตัวที่เราจะชนะเลนจริงๆนะตัว offlane บางๆทุกตัวในเกม หรือ carry ทุกตัว ที่เราชนะได้ carry ทุกตัว
ออก
carry ทุกตัว
ไม่ได้แล้ว
สามารถ
ใช่ครับ
ออก
burst ชุดเดียวตายได้ตัวบางๆเนาะ
ตายได้หมดทุกตัวเลยครับ
น้องมาน้องนี่
อันนั้นพี่แจนก็จะไม่ชอบพวกตัว หนาๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวหนาๆแล้วมี damage ถ้าไปรวมก็พวกโตโร่อย่างนี้ครับมันบังได้หมดเลยมันตัวใหญ่ด้วย
ได้นะนี่
ตัวเลือดเยอะๆนะครับพี่แจนอาจจะ burst ไม่ตายเนาะ
ใช่ครับ
พูดมันจะตาย
บางทีแบบเรา skill ชุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันหมด skill แล้วเขายังไม่ตายเขาอาจจะสวนเราได้เนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นพวกตัวแพ้ทางชนะทางนะครับในเลนก็จะมี3ตัวเนาะนอกเลนก็
ทีนี้เขาไม่ตายหรอก เพราะว่ามันออกแทง ทัน
ตัวนั้นหนาเมดกับป่านี่มีไหมครับ
ขี่รถลงไปล่างนะล่าง
เมจกับป่า
ได้มา
ไม่น่ามีนะครับ
อ๋อคือ
มันสู้ได้หมดเลยใน combo ซานิเรา
อันนี้ combo ซานิสนะครับรับ
ขี่ชนเลยนะครับอย่าปล่อยมีแค่นี้เลยครับ
ไปด้วย อ๋อคือจะให้ซานิส
ไม่ได้แดงน่ะน้อง
สับก่อนเราเข้าไปชนเหรอครับ
เอาแดง
ใช่ครับหรือเราชนก่อนก็ได้ครับ
ก็ได้
มันคือโหดมากพาซานิสเข้าไปนัววงในใช่ครับไม่มีใครรอดครับเป็นแทงก็ไม่รอด combo นี้
มีกระโดดไปแดงนะ เอากลางมันแยกอยู่เลย
เจอแทงก็ใส่ได้เลยใช่ไหมครับ combo นี้
ได้ครับตัว combo นี้ได้เลยแต่ต้องเข้าจังหวะดีๆถ้าเข้าพลาดก็ตายสองได้ครับเป็นดาบสองคมเหมือนกัน
เขาพลาดก็ตายคู่นะครับแล้วแบบ
ใช่ครับ
บางที timing ก็เกิดอะไรอย่างนี้ก็เสี่ยงเนาะว่าเป็น combo ที่แบบว่าต้องวัดแล้วก็กล้าเล่นนะครับหลักๆคือเราคนขับเนี่ยต้องเอาแล้วต้องกะแล้วว่าจะยังไงใช่ไหม
ตีเท่านั้นน่ะ
ขับต้องดีนิดหน่อยครับต้องห้ามชนเลยใน combo
เดียวพอ
ก็รอซานิสพร้อมเตรียมเข้า
ตัวนี้จะตายว่ะ
ผมก็จะดูด้วยว่า
รอ
จะกลับมาดันป้อมนะ
เปิด map ไปดูด้วยว่ามันใช้
แล้วตัดหน้าก็ได้
skill อะไรไปบ้าง
ดันป้อม
เนี่ยทีนี้มันกิ้งไปแล้วผมก็เข้า
ไปนะครับอันนี้
รูช็อตนี้เลยครับพาซานิสไปวง
เข้า
เนี่ยอย่างนี้เลยครับ
รอดด้วยเนาะแรงนะครับคือ
หายหมด ใช่ครับรอดก็มีคลิปเมื่อกี้
damage เราคนเดียวก็แรงแล้วนะครับ มีซานิสเข้ามาด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เลนล่างเลนล่างเอ้ยเลนบนหน่อยเลนบนเลนบนไปเลนบน
แค่เรา carry ก็ตายไปหมดแล้ว
เจอ carry นี่คือยังไงก็ได้อะแบบว่าชัวร์ๆไม่เราฆ่าก็ซานิสฆ่าเนาะโอ้ combo นี้คือโหดเลยนะครับ ก็บีแจนก็จะเป็นซานิสเนี่ยเป็นตัวที่บีแจน combo โอเคสุดแล้วใช่ไหมครับ หรือว่ามีอีก
ใช่ครับมีแค่ชานี้ครับที่โหดที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยนะเพราะยังไงพาชานี้เข้าไปต้องมีศพอย่างน้อยหนึ่งตัวอย่างน้อยก็ได้แลก
หนี
จะมี บีแจนเม็ดส้มคนที่แล้วเขาจะชอบเล่นกับพวก carry เนาะแต่อันนี้คือเรา
ต้องไปเอาฟ้ามาแย่ง
ชอบซานิสมากกว่า
ใช่ครับมันแล้วแต่สไตล์ครับ
แล้วแต่สไตล์ครับสไตล์ไม่เหมือนกันอยากรู้เทคนิคการเล่นครับ มีวิธีการเล่นของบีแจนอะไรบอกคนดูไหมครับ
เทคนิคใช้ skill สองนะครับเวลาเราจะตีมัน skill สองแล้วก็กดตีธรรมดาครับสลับกันปล่อยอนาล็อกเลยครับมันจะตีช้าถ้าเราขยับอนาล็อกไปเดินไปด้วยอย่างนี้ก็ combo ไป ulti พุ่งชนแล้วก็ตีตีมันกลับทันตอนนี้
อ๋อ
นิดเดียวว่ะ
นี่คือ combo ง่ายๆของมันเลยครับต้องการ ulti ปล่อยให้ถูกด้วยครับแล้วก็
เนี่ยไอ้แวนเนี่ยไม่รอดหรอก
skill หนึ่งตามให้ทันแล้วก็ skill สองตีสลับกับกดตีธรรมดา
บนว่ะ
ตายทุกตัวครับ
ตาย
combo นี้อันนี้ผมก็จะ full damage เลย
เริ่มแรกก็ ulti ปล่อย skill หนึ่งแล้วก็ท่าสองแบบว่าไม่ต้องจับอนาล็อกใช่ไหมครับ แล้วก็ตีตี
ใช่ครับ skill สองตีธรรมดา skill สองตีธรรมดาครบสามครั้งครับ
ก็จะช่วยให้ มันตีไวกว่าตอนที่เราใช้อนาล็อกเนาะอ๋อ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น combo basic นะครับ อันนี้อยากรู้ว่า Execute เนี่ยเรา เล่นบ่อยไหมครับ หรือว่าจะใช้ flicker ร่วมด้วย
แรกๆถ้าคุณยังไม่ถนัดก็เอา flicker มาปิด damage มันก็ง่ายกว่าครับ
แวนเดี๋ยวดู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 
ตัวนี้มัน damage เหลือๆอยู่แล้วครับบีเจนส่วน carry ทีนึงก็ครึ่งหลอดแล้วครับอันนี้ผมเอามาปิด damage เฉยๆครับ
แต่ส่วนตัวเนี่ยชอบเล่นอะไรมากกว่ากันครับ
ใช่ชาลีผัดไม่ตายแล้ว
Execute กับ Flicker
ชอบเล่น XQ ครับ
Execute อ๋อ
มันได้คิวด้วยได้ลาดด้วยรวยไวด้วย
ฟินิก 8,200
นี่เรากะเข้าไปแบบชุดเดียวต้องไงก็ต้องได้เนาะ
มานะ
จริงๆผมแนะนำให้เอา flicker มาดีกว่าครับเพราะว่าบีแกนมัน
แม่งเอ้ย
damage เยอะอยู่แล้วครับ
ครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ความชอบของแต่ละคนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ flicker นี่ก็จะได้หลายช็อตอยู่เนาะแบบว่าต่อระยะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อระยะ skill หนึ่งได้ด้วยครับ flicker skill หนึ่งแล้วก็ flick ยัดเข้าไปครับเพิ่มระยะ skill หนึ่งได้ไกลมาก
โอ้ไม่ตาย เหรอวะ กลับ นึกว่ามันจะรอด ไม่รอดกลับบ้าน
แล้วอยากจะรู้ key item ครับ มีสำหรับเรานี่มีอะไรที่ต้องออกทุกเกมไหมครับ key item
Broken ครับแล้วก็โอมิกอาร์มสองชิ้นนี่คือหลักๆคือ
ออกก่อนสะท้อนนี่
damage ของบีเจเลยครับ
และดาบ
โบเคนโนมิอาร์ม
อยู่แน่
รองเท้าก็ตามสถานการณ์บางทีก็ออกรถ cooldown มาได้ครับมาเอา ulti วิ่งชนให้เพื่อน
แดงตัว
ออกได้หมดครับไม่มีตายตัวรองเท้า
คิกซี่ตัวเดียวเลย
แล้วแต่ที่เราถนัดนี่ก็ combo ดักนะครับ
เลนแกนเอาเลนลี่เลเซอร์เอาเลย
อย่างนี้ปึ๊บปั๊บ เตะครับ แค่นี้ครับ
อ๋อโอ้นี่คือ
ไม่ต้องใช้ AQ
ใช้แค่2 skill เท่านั้นนะ ulti แล้วก็ตี
ใช่ครับมันแรงอยู่แล้วครับบีเจน
ฟินิกโดนไปยังไม่รอดเลยทุกคนคือฟินิกเขามี
ชนคิกซี่รอดมาก่อนเพราะว่าคิกซี่มันดูดเหมือนกัน
ดับวีคด้วยนะ
ใช่ครับรวยสุดในฝั่งตรงข้ามนะครับโดนแค่2 skill ไปก็ตายแล้ว
ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
อันตรายครับถ้า Bijan มีของระวังไว้เลยครับนี่ดูชนครับ ดูครับ
นี่ โซโล่เลยนะทุกคน
ใช่ครับ
คิกซี่นี่แบบคือเมื่อกี้เหมือนจะตีไม่เกิน3ทีมั้งก็คือตายแล้วนะครับ
ไม่ได้ ใช่ครับตัวนี้มันแรงมากครับไม่ต้องมี EQ ก็ได้ครับตัวนี้เอาที่เราถนัด
อันนี้คือแบบว่าเรากะแบบชัวร์ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชนปุ๊บไงต้องตายได้คิว ประมาณนี้ครับกับไอเทมที่ต้องออกนะครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูมือใหม่ที่อยากหัดเล่น Bijan ไหมครับ
ulti นิ่งๆครับเวลาเราขับดีๆโหดทุกรายครับ ulti นิ่ง
ulti นิ่งก็มาจากการที่ฝึกซ้อมบ่อยๆใช่ไหมครับเวลาขับ
ใช่ครับ
เลี้ยวเข้าโขดหินอย่างนี้ อาจจะมี ในเข้าโขดหินเนี่ยมันยากไหมครับ
เข้าโขดหินเหรอครับไม่ยากครับ
คือมันต้องกะ
ต้องมือนิ่งดี
อ๋อต้องมือนิ่งเนาะ ถ้าซิกแซกได้เนี่ยผมว่ายังไงเล่น Bijan ก็เล่นง่ายนะครับเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเนาะสามารถพาเพื่อนหนีได้ด้วยนะครับ ulti ไม่ใช่แค่เข้าอย่างเดียวเนาะ พาเพื่อนหนีได้นะครับดีด้วย
อันนี้ก็เป็นเลี้ยงต้นซีซั่นนะครับอาทิตย์แรก
เขาส่งคลิปมานานแล้วแต่ว่าแอปอัดผมมีปัญหานะทุกคนมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้คุณโนเนียเนี่ยฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับมีช่องทางอะไรบ้าง
มี Facebook IG ครับและ TikTok เดี๋ยวผมไปแปะในเมนคลิปนี้นะครับ
ผมก็จะขึ้นช่องไว้ให้นะครับทุกคนก็ไปติดตามกันได้นะครับวันนี้ก็รู้สึกว่าแต่ก่อนเคยเป็นเอนโซใช่ไหมครับใช่คนเดียวกันไหม
ใช่ครับเอนโซเม็ดส้มอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
ครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโนเนียมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับคนดูช่องผมนะครับครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์แม่ส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ